ในฝั่งของคนที่ anti us ครับเช่นพวกจีน
ค่ะ
รัสเซียอะไรพวกเนี้ย
อินเดีย อา
อินเดียตอนนี้ก็ไปร่วมแก๊งเขานะครับ เป็นก๊กนั้นก็ต้องมองว่าเขาก็อยากจะลดการพึ่งพิงสหรัฐ
ค่ะ
เพราะตอนนี้ก็ต้องมองว่าพอสหรัฐมีอำนาจสูงเกินไป
ค่ะ
โอนเงินก็ต้องโอนผ่าน SWIFT ตัวน้ำมันก็ต้องซื้อผ่านดอลลาร์ไอ้นู่นไอ้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาควบคุมได้ เพราะกลายเป็นว่าทุกคนถือสหรัฐ reserve currency อ่ะเพราะนั้นอยู่ๆสหรัฐจะบูลลี่ยังไงก็ได้มันก็เหมือนอำนาจต่อรองมันน้อย ฝั่งที่เป็น anti อเมริกาเขาก็ต้องร่วมมือกันเพื่อตรงนี้แต่เป้าหมายก็คือลดการพึ่งพิงตัว
อืม
reserve currency ที่เป็นดอลลาร์นั่นแหละก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทองปีนี้ก็ขึ้นเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม ใช่
ก็หลาย ๆ ประเทศก็สะสมทอง ธนาคารแห่งประเทศไทยเราก็ถือทองเยอะก็ต้องกลับมาเรื่องเดิมครับ
ค่ะ
เงินเสื่อมค่าจริง แต่ growth ของเขาอ่ะมันมากกว่าค่าเสื่อมการเสื่อมค่าของดอลลาร์หรือเปล่า สมมุติว่าดอลลาร์เสื่อมค่าลงปีละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สมมติบริษัท tech ในสหรัฐ
ค่ะ
growth กันแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะดึงให้ดอลลาร์มันไม่ตกฐานะนักลงทุนต้องกลับมาเรื่องเดิม
ค่ะ ใช่
พอร์ต core ครับกระจายความเสี่ยง เราไม่รู้ว่าอีก
อา
ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าสหรัฐจะเป็นที่หนึ่งอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
จีนรัสเซียอินเดียเขารวมกันแล้วอ่ะเขาจะทำอะไรได้
ค่ะ
เพราะนั้นการลงกระจายความเสี่ยงทั่วโลกเป็น key สำคัญสำหรับการลงทุนตั้งแต่วันนี้จนถึงแบบหลายปีข้างหน้า
ค่ะ พอร์ต Core ก็คือ Global ETF เพราะว่าจะมีการลงทั้งสหรัฐ Emerging Market แล้ว